เราไม่มีวันยิ่งใหญ่กว่าใครทุกๆคนได้นะครับ เราไม่มีวันที่จะเก่งกว่าทุกคนในโลกใบนี้ เราไม่มีวันที่จะรวยกว่าทุกคนในโลกใบนี้ ถ้าเราตั้งเป้าหมายเพื่อจะชนะคนอื่นนะ มันไม่มีทางที่จะจบสิ้น แต่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ก็คือชัยชนะต่อตนเองนะครับ เราสามารถที่จะชนะตนเองได้ มันเป็นการชนะทั้งโลกทั้งจักรวาลเลยครับ ชนะอะไรครับ ชนะใจตัวเอง ชนะนิสัย ชนะการกระทำนะครับ ชนะในการดำรงตนนะครับ ชนะในการที่จะไม่ทำสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็ทำลายตัวเองทำลายชีวิต ชนะในการที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเอง แทนที่จะปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมนี่เราก็ชนะตัวเองแล้ว ชนะในการที่จะ เรียนรู้วิธีการสร้างเงินนะครับ สร้างฐานะนะครับ สร้างเครดิตให้ตัวเอง นี่เราก็ชนะตัวเองแล้ว ชนะในการทำคุณงามความดีนะครับ เรามีจิตใจที่โอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกมีความสุข รู้สึกชุ่มเย็น นี่ก็เป็นการชนะแล้ว เพราะฉะนั้นชนะที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่การตั้งเป้าหมายเพื่อชนะใครทั้งสิ้นในโลกใบนี้ แต่มันคือการชนะตัวเรา มันคือที่สุดของชัยชนะแล้วครับผม